สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY นะคะ เรามาพบกันรายการสดแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะ
ครับสวัสดีทุกคนที่ชมไลฟ์สดนะฮะทาง 9 MCOT ด้วยนะครับทางแฟนเพจนะฮะก็เม้นเข้ามาพูดคุยกันนะครับคุณคิดเห็นยังไงกับข่าวที่เราเล่าให้ฟัง
ค่ะ ใช
บางเรื่องมัน่ก็รู้สึกว่าอยากจะแชร์กันหน่อย
อื
เนาะว่าเอ๊ะคุณคิดยังไง
ม ค่ะ
มันเป็นแบบนี้มันใช่ไหมนะครับ
นะ เราก็อ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ เห็นคุณผู้ชมทักมาว่าคิดถึงเราสองคน
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับผมก็ยังไงก็ถ้าหากว่าใครมีสวนทุเรียนส่งมาได้นะครับ <laughs> เขาคิดถึงเราไง
เราชอบของฟรีเหรอคะ
อย่าใช้คำว่าชอบเผื่อฟลุก ครับผม
คือตอนนี้เราต้องส่งกำลังใจให้หลายพื้นที่เลยเกี่ยวกับเรื่องของฟ้าฝนค่ะ อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวาน อยากจะให้ทุกคนทุกพื้นที่ติดตามการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
ครับ
เพราะมีการประกาศเตือนออกมาเกี่ยวกับเรื่องพายุ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับประเทศไทย คือพอนั่งไล่ดูแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยที่จะต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าพายุลูกนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะเข้าเวียดนาม แล้วก็จะส่งผลกระทบกับประเทศไทย
อืม
คือตอนแรกเนี่ยจะเป็น depression แล้วก็จะมีกำลังแรงขึ้นเป็นโซนร้อน
ครับ โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ ไล่เรียงลำดับพายุให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้ก่อน จะเริ่มจากหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็แรงขึ้นเป็น
ครับ
depression
อืม
แรงขึ้นเป็นโซนร้อน
อืม
แรงขึ้นเป็นโซนร้อนกำลังแรง และรุนแรงที่สุดคือไต้ฝุ่นหรือเฮอริเคน
ก็คือเขาจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมโอ้โหน่ากลัวจังเลย
เรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้เป็น depression แล้วก็จะกลายเป็นโซนร้อนคือแรงขึ้นนะคะ
ครับ อืม
เป็นคำประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 8 ค่ะ ว่าพายุ depression ตอนนี้อยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนบน
ครับ
จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้ห่างจากเมืองกวางตรีประเทศเวียดนามประมาณ 300 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้ค่ะ เคลื่อนตัวมา มันแรงขึ้นแรงขึ้นวันนี้จาก depression มันจะกลายเป็นโซนร้อนละ แล้วจะขึ้นฝั่งเวียดนามตอนกลางนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ทีนี้ถามว่าส่งผลกระทบกับประเทศไทยอย่างไร ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึง 23 กันยายน ฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมแรงด้วยค่ะ ถามว่าภาคไหนบ้าง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้
โอ้โหเกือบทั้งประเทศนะ
ใช่ค่ะ
นี่ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยยกเว้นแค่ตะวันตกเองนะ
ใช่ค่ะ ดังนั้นเราพูดไม่ผิดเลยว่าเกือบทั่วประเทศ
โอ้ ครับ
จะต้องเตรียมรับมือกับฝนนะคะ จะตกหนักถึงหนักมากนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อฝนตกหนัก น้ำท่วมตามมา
อืม
น้ำป่าไหลหลากตามมา ต้องระวังกันด้วยนะคะ ทีนี้ขออนุญาตไล่เรียงกันหน่อยว่าแต่ละภาคมีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวัง
ครับ
อาจจะเยอะหน่อย แต่อยากจะเตือนค่ะ
อืม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เตือนกันเลยนะคะ บึงกาฬสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี
โอ้โห
ภาคตะวันออกค่ะ
ครับ
จันทบุรีและตราด ภาคใต้ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล
อืม
เอ๊ะ ภาคกลางก็เยอะใช่ไหมพี่ก๊อฟ
เขาบอกว่าภาคกลางก็มีโอกาสนะฮะก็ต้องเฝ้าระวังด้วย นะครับก็หลายจังหวัดอยู่เหมือนกันจริงๆแล้วคือผมว่าเฝ้าระวังกันไว้ทุกๆจังหวัดนั่นแหละช่วงนี้มัน่
ใช
เนาะอากาศมันแปรปรวนเหลือเกิน
อย่างกรุงเทพอะค่ะ ดูประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าวันนี้จะมีฝนตกร้อยละ
ฮะ
90 ของพื้นที่นะคะ ส่วนในกรุงเทพนะคะ
อืม
ดังนั้นถามว่าต้องเฝ้าระวังไปจนถึงเมื่อไหร่อย่างน้อยๆ ก็คือช่วง 22-23 กันยายน
ครับ
ทีนี้ค่ะ พอเตือนกันแบบนี้ก็อาจจะต้อง พูดถึงคนที่กำลังจะไปท่องเที่ยว
อืม
พวกริมทะเลอะไรต่างๆ
ใช่
การจะออกเรือตอนนี้คลื่นจะสูงมาก 2-4 เมตรเลยนะคะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะ ต้องระวังจริงๆ การเดินเรือก็ถ้าเป็นเรือเล็กก็หลีกเลี่ยง
ฮะ
การท่องเที่ยวจะไปดำน้ำนั่งเรืออะไรแบบนี้ให้เลี่ยงไปก่อนช่วงนี้
เออ
เลื่อนได้ก็ควรจะเลื่อนเพื่อความปลอดภัย
ก็ไม่ได้อยากให้ตกใจอะไรกันนะฮะเพียงแต่ว่าก็คือเตือนไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อบางคนแบบ
ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมตัวไม่ทันนะ
ค่ะ
สมมุติว่ามันวางไว้แล้วมันมีการจองเงินอะไรไว้แล้วก็ไปก็ได้แต่ไปด้วยความระมัดระวังจะได้เตรียมตัวได้ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้โห
หนักเลย
แหมช่วงนี้จริงๆเลยนะอากาศแบบ หนักหน่วงจริงเลย เอาละฮะไปให้กำลังใจนะครับต่อกับผู้ที่ประสบภัยครับ ก็ทางภาคใต้อะ แหมอยู่ๆก็แบบก็เข้าหนักเลยอ่ะ
ช่วงนี้ภาคใต้ก็หนักค่ะ
อะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับที่จังหวัดสตูลนะฮะเขาบอกว่ามีน้ำท่วมหนักครับ5อำเภอด้วยกันนะครับคืออยู่แถวแถวหมู่บ้านชายทะเล4อำเภอเขาบอกว่ามีคลื่นยักษ์ฮะนี่คุณผู้ชมดูนี่
โห
เนี่ยฮะแต่ว่ามันมียักษ์กว่านี้นะ
นี่ไง เลยเตือนว่าออกเรือเล็กหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังเนาะเพราะนี่จังหวัดท่องเที่ยวนะ
นี่ไง นี่ ดูสิดูสิ เขาบอกว่าวันที่18กันยายนที่ผ่านมานะครับ หมู่บ้านชายทะเล4อำเภอก็คืออำเภอเมืองอำเภอละงูอำเภอท่าแพ อำเภอทุ่งว่าครับมีคลื่นยักษ์ถล่มเข้าใส่ร้านค้าบ้านเรือนนะฮะที่อยู่ริมฝั่งแบบนี้ครับซัดแรงมากประมาณ3ชั่วโมงมิ้ว
อื
3 ชั่วโมงฮะกว่ามันจะเริ่มแบบว่าลดทอนแล้วก็เบาบางลง
ม
โดยที่หนักสุดนะครับก็เกิดขึ้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนี่แหละ บริเวณชายหาดปากบาราย่านนี้ฮะเขาบอกว่าเป็นย่านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวพวกร้านค้ารีสอร์ทที่พักนี่เขาบอกว่าโอ้โห โดนน้ำพัดฮะร่วมประมาณ50แห่ง พังกันเละเทะไปหมดความสูงของคลื่นนะฮะมีช่วงหนึ่งเนี่ยสูงท่วมกว่าหลังคา
โอ้
ความเสียหายเยอะแยะมากมายนักท่องเที่ยวไม่กล้าเข้าไปแถวนั้นนะครับทางรองนายกอบต.ปากน้ำครับก็บอกว่าช่วงนี้ มันเป็นช่วงน้ำทะเลขึ้นสูงประจวบเหมาะกับว่าเป็นช่วงมรสุมเข้าครับ ทั้งประมงชายฝั่งและชาวบ้านร้านอาหารรีสอร์ทที่พัก มีผลที่ได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า
อื
40% ของคนที่อยู่แถวนั้น
ม
ก็เรียกว่าหนักอะฮะและจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกประมาณ 2-3 วัน
อืมโอ้โฮ
โอ้ย ยังไงดีมิ้ว เห็นใจเนาะ
เห็นใจจริงๆเลยแล้วก็พอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยหลายคนน่ะจะพูดแบบเหมือนกันเลยว่า ไม่เหลืออะไรแล้ว
ใช่
หมดตัวแล้วจริงๆซึ่งไม่มั่นใจด้วยว่าการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐเนี่ยจะช่วยเหลือเขาได้ขนาดไหนแต่พอหมดตัวไปแล้วคือ ใจมันเสียไปแล้วอะเจอกับภัยธรรมชาติแบบเนี้ย
ต้องยอมรับนะคะว่าคนที่เขาไม่มีเงินน่ะ บางครั้งเขาก็ทำงานหนักอย่างหนักเลยเพื่อเก็บเงินมาสร้างบ้านนี่แหละ
อืม
นี่คือสมบัติของเขา แล้วพอโดนแบบนี้โอ้โหมันแบบ มันเหนื่อยใจมันถอดใจมันเศร้าใจฮะ
ค่ะ
ที่จังหวัดตรัง โดนเหมือนกันนะฮะโดนคลื่นถล่มนะครับรุนแรงมากๆที่นี่น่ากลัวคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าบ้านฮะในดวงฮะ หายวับไปกับตา
อืม
ภายใน1วันนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนฮะที่บ้านมดตะนอยหมู่3ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง คลื่นทะเลครับสูง4เมตร มาพร้อมกับลมที่แรงมากๆพัดถล่มฮะบ้านเรือนชาวบ้านแถวนั้นครับพังเสียหายไป15หลัง ที่มันน่าตกใจคือคุณผู้ชมครับมีอยู่8หลัง พังแบบไม่เหลืออะไรเลย
โอ้โฮ
8 หลังด้วยกันฮะไม่เหลืออะไรเลยฮะ อีก7หลังเนี่ยยังเสียหายแค่บางส่วน ชาวบ้านบอกว่าโดยรวมนะฮะค่าเสียหายโดยเฉลี่ยต่อหลังประมาณ2 ถึง 4 แสนบาท คนที่ได้รับผลกระทบจากความเสียหายและความเดือดร้อนครั้งนี้ประมาณ50คน ไอ้คลื่นที่มันมาสูงเนี่ย4 เมตรเนี่ยฮะเขาบอกมันแรงเหลือเกินแรงในรอบ10 กว่าปีเลยนะไม่เคยเจอแบบนี้แล้วเนี่ยวันเดียวอ่ะทำความเสียหายขนาดเนี้ย ว่าน่ากลัวแล้วแต่ เขาบอกว่าที่กลัวยิ่งกว่าคือวันนี้ครับ ทำไมอะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้ฮะได้รับแจ้งมาว่าคลื่นจะสูง หนักและแรงกว่าเมื่อวาน
อุ๊ยแรงกว่าเดิมอีกเหรอคะ
เมื่อวานยังเจอขนาดนี้ แล้ววันนี้เขาบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฝากหน่อยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลหน่อย อยากได้2อย่างหลักๆเลยนะ1ที่ดิน ที่จะไปอยู่เพื่อทำมาหากิน มันโดนซัดไปหมดแล้วเห็นไหม
อืม ค่ะ
น้ำมันขึ้นมามันพัดอย่างเงี้ยมันไม่ได้พัดแค่บ้านนะมิ้ว มันพัดไอเนี่ยไอพื้นอะ
ใช่
ดินทรายมันเละไปหมดแล้วอะ
ค่ะ
มันสร้างอะไรเนี่ยไม่ได้แล้ว แล้วก็อนาคตอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะกินพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆ
อืม
เขาไม่มีที่ทำกินฮะ2ช่วยเหลือเรื่องเงินสร้างบ้านหน่อย เพราะว่ามันหมดแล้ว
ค่ะ
เนี่ยเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตอะ มันหมดไปแล้วกับเหตุการณ์ครั้งนี้เก็บมาทั้งชีวิตต้องทำยังไงอะก่อนหน้านี้ครับเคยมีการเรียกร้องขอความช่วยเหลือไปทางหน่วยงาน บอกว่ามาทำพนังอะ ป้องกันคลื่นให้หน่อย
อืม
หน่วยงานตอบว่าไงรู้ไหมมิว มันจะต้องมีการดำเนินการประมาณ4 ปี
ฮะ4 ปี
เขาพูดเหมือนมิวเลยฮะ4 ปี
แล้วระหว่างที่รอ
นี่ไงครับ
ก็เจอแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปี
นี่คือการรอ1 ปีเท่านั้นนะ นี่คือ1 ปีแรกเขาถามว่าแล้วหลังจากนี้อีก3
อืม
ปีอ่ะ ชาวบ้านแถวนี้จะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
ค่ะ
ฝากหน่อยฮะเขาบอกฝากหน่อย
อื
ฝากดูแลช่วยเหลือหน่อยนะ
ม ค่ะ
เพราะว่ามันเดือดร้อนจริงๆหมดแล้วทั้งชีวิตบางคนบอกร้องไห้จนน้ำตาแห้ง
ใช่ อืม
ไม่เหลือเลยเลย
แล้วคนในพื้นที่ที่ประสบภัยในลักษณะแบบนี้เขาบอกว่าไอ้เรื่องของคำเตือนสำคัญใช่ไหมคะก็จะได้ยินคำเตือนว่าให้เร่งขนของให้เร่งอพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแต่หลายท่านบอกว่าแล้วที่ที่ปลอดภัยคือตรงไหน ได้เตรียมสถานที่อะไรเอาไว้ให้เขาหรือเปล่าได้มีการซักซ้อมเอาไว้หรือเปล่าผู้นำชุมชนหรือนักการเมืองท้องถิ่นอะไรแบบนี้จริงๆต้องแนะนำ
ใช่
ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเมื่อมีคำเตือนให้อพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยคือจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4ควรจะต้องบอกเขา
อย่างน้อย
ล่วงหน้า
ควรจะมีการซักซ้อมสักปีละ1 ครั้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งพื้นที่ที่โดนอยู่ซ้ำๆเป็นประจำ นะฮะแล้วก็ไอ้เรื่องระบบการเตือนภัยที่มิวบอกเนี่ย มัน คือทับด้วยความเคารพว่ามันจะต้องมีการพัฒนาขึ้นไหมเพราะหลายๆพื้นที่เนี่ยมันการเตือนมันมาล่าช้าใช้คำนี้แล้วกันสุดท้ายอาจจะบอกมีการเตือนแล้ว
ค่ะ ค่ะ แต่มันไม่ทันไง
มันมีคำถามว่าแล้วทำไมมันไม่ทัน มันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยนะฮะ โอ้โห เห็นใจจังเลยแล้วเนี่ยที่มิวเล่าเมื่อตอนต้นอะ
น่าเห็นใจ ค่ะ
ถึงวันที่23ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไม่รู้หวังว่ามันจะไม่รุนแรงแล้วกันนะ
อุ๊ย นะ ค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนได้ดูข่าวในต่างประเทศจะเห็นเลยว่าหลายประเทศมากพี่ก๊อฟตอน่นี้ที่เจอกับปัญหาน้ำท่วมประเทศอย่างยุโรปอย่างเงี้ย
ครับ ใช ใช่ อืม
อิตาลีสเปนโปรตุเกสโปแลนด์น้ำท่วมแบบท่วมมิดชั้นหนึ่งคือไปชั้นสองคล้ายๆบ้านเราเลย
จนเขาบอกว่าบางประเทศอะไม่เคยท่วม
ใช่
ก็ยังท่วม
บางประเทศคือไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วประเทศยุโรปที่เราไม่คาดคิดว่าเขาจะเจอกับปัญหาน้ำท่วมแบบนี้เขาเจอแล้ว
เออ เนี่ย
อ่ะทีนี้ค่ะกลับมาในบ้านเราที่ภาคอีสานนะคะก็เจอกับปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันที่หนองคายคือมันมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าน้ำลด
ครับ
จระเข้โผล่
อืม
มีจระเข้หลุดมาตัวใหญ่มากตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้
คนก็ตกใจว่าอุ้ยมีจระเข้หลุดออกมาแบบนี้เมื่อเจอหนึ่งตัวมันจะมีตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4หรือเปล่าคนก็หวาดผวาไม่กล้าจะอยู่อาศัยในพื้นที่มาดูกระแสข่าวแรกกันก่อนที่บอกว่ามีจริงๆอะนะเขาบอกว่าจระเข้ตัวเนี้ย
โอ้ ครับ เนี่ย
นี่ น้ำหนัก 50-60 กิโลกรัม
เฮ้ยเหมือนจะเล็กแต่ใหญ่นะ
ยาว2เมตรอะพี่ก๊อฟ
โอ้โหดูดิ
ยาว2เมตร
โอ้โห
คือทางประมงจังหวัดหนองคายบอกว่าเมื่อ 17 กันยายนสำนักงานประมงจังหวัดหนองคายได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ครับ
ว่าเจอจระเข้1ตัว จับเอาไว้และน่าจะมาตามน้ำแล้วก็ย้ายไปไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดหนองคายอันนี้คือข่าวที่มาชุดแรก
ครับ
ชุดข้อมูลชุดแรก
อ่า
ชุดข้อมูลชุดแรกทำให้คนกลัว
เออ
ถึงแม้ว่าอาจจะจับได้แล้วไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วคนก็กังวลอยู่ดี
กลัวว่าเขาจะมีเพื่อนๆ เออ
เพราะเขาก็มักจะไม่อยู่ตัวเดียว
เออ
พ่อแม่พี่น้องลูกเต้า ลูกหลาน
ของเขานะ
ของเขา
เออที่เรากลัวเนี่ยเออ
อ่ะทีนี้ล่าสุดข้อมูลล่าสุดเลยค่ะทางเจ้าของจระเข้ออกมาชี้แจงบอกว่า มันไม่ใช่เป็นลักษณะที่ว่าน้ำลดแล้วจระเข้โผล่แล้วหลุดเข้าไปในพื้นที่ชุมชน
แต่
จริงๆแล้วเป็นจระเข้ที่มีเจ้าของ เขาเลี้ยงมาตั้งแต่มันเด็กๆเลี้ยงเอาไว้ในบ่อเลี้ยง
อืม
เจ้าของบอกว่าคือมันเป็นลักษณะบ่อเลี้ยงที่เป็นปูนเป็นบ้านสวนและนี่เป็นจระเข้น้ำจืดอายุประมาณ2ปีแล้วจุดที่เขาเลี้ยงมันน้ำท่วมทุกปีและเขานี่แหละ
อ้าว
ตัวเจ้าของนี่แหละบอกให้เจ้าหน้าที่มาช่วยนำจับไปไว้ในพื้นที่ที่ปลอดภัยเพราะน้ำเริ่มท่วมกลัวจะเกิดปัญหากับคนในชุมชน เขาบอกแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวนะน้ำท่วมทุกปี
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงไว้แบบเนี้ยมาตลอด
เลี้ยงไว้แบบนี้แต่ปีนี้มันท่วมหนัก
เหรอ
กว่าปีอื่นๆเจ้าของเลยบอกว่าเขาเป็นห่วงคนในพื้นที่ เขาเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยตัวเองว่าให้มาจับไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ดีไหมเอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยในช่วงเวลานี้ก่
อ๋อ อ๋อ
อนที่มันจะหลุดออกไป
เออ
เขาใช้คำนี้เลยพี่ก๊อฟ
ครับ
ผมเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกลัวหลุดไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำไปเลี้ยงหน่อยจระเข้ตัวที่เป็นข่าวไม่ได้เกี่ยวกับน้ำท่วมอะไรเลย นี่
เพียงแค่ตามให้หน่วยงานมารับไปเลี้ยงหน่อย
ใช่ใช่ ใช่
กลัวว่าจะหลุดออกไป
ใช่
ทำซี่กรงเหล็กไหมทำกรงเหล็กอะไรกั้นไว้ไหมพี่
มันควรจะเป็นบ่อแล้วก็มี
เอออะไรไหม
ข้างบนด้วย
มันก็จะดีกว่าที่พี่จะกังวลว่าเดี๋ยวน้ำท่วมแล้วน้องจะหลุดไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านก็จะได้สบายใจพี่ก็จะได้สบายใจด้วย
ใช่
เนาะ
ซึ่งตอนนี้ก็นำไปที่ศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดหนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สรุปว่าไม่ต้องตกใจว่า
ไม่ต้องตกใจ
น้องจะมีญาติพี่น้องหรือเปล่า
ค่ะน้องมีตัวเดียวเจ้าของเขาเลี้ยงไว้
น้องอยู่เหงาเหงา
ใช่ค่ะ
น้องอยู่เหงาเหงาไม่ต้องกลัว ส่งน้องไปหาหมูเด้ง
เฮ้ย
จะได้ไม่เหงา
ไม่ได้เดี๋ยวน้องไปกินหมูเด้ง
เอาไม่ได้เอาไม่ได้เหรอ คุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้
เอาอีกแล้วเสียงแบบนี้อีกแล้ว มิวปิดสคริปต์เลย
<laughs> ผมต้องใช้เวลาในการเล่านิดนึง
หรี่ไฟได้เลยค่ะ พร้อมค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเวลาผมเล่าเรื่องแนวเนี้ยคนชอบพิมพ์มาเม้นมาในแฟนเพจบอกพี่ก๊อฟนี่มันซีรีส์หรือเปล่า มันมีข่าวอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็ต้องค่อยๆเล่ากันไป มีผู้หญิงคนหนึ่งฮะเธอเป็นพนักงานร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับหน้าที่เธอน่าจะเกี่ยวกับการลวกก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ไม่ทราบได้ เธอบอกว่าวันนั้นนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพนักงานในร้านมี4คนนะ ทีนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะหน่อยเธอก็กำลังวุ่นวายอยู่กับแถวเตาแก๊สถังแก๊สมิว เธอก็ทำไปทำมาทำไปทำมาก็มองไป ภาพกว้างก็ได้อยู่คนเดียวแล้วเหงา <laughs> เล่าเองกลัวเอง
จะได้อารมณ์ไง
อยู่เป็นเพื่อนพี่หน่อย
จะได้พี่ก๊อฟจะได้แบบบิ
ไม่พี่เล่าไปพี่ก็กลัวนะแล้วห้องส่งเราข้างหน้าก็มืดเนี่ย
ว อ๋อ มืดมากจริง
แล้วผมมองกล้องไปข้างหน้ามืดเนี่ย อยู่ด้วยกันได้ไม่เหงา
ได้มา
นะฮะเธอก็มองไปฮะมิว
ค่ะ
เธอมองไปผู้ชมครับเธอก็มองเฮ้ยทำไมโต๊ะนั้นไม่มีคนเข้าไปรับออเดอร์ ผู้หญิงคนนั้นมานั่งอยู่สักพักแล้วนะ ใส่ชุดสีขาวดูเซ่อๆมองซ้ายมองขวาเอ้าไม่มีใครเข้าไปรับออเดอร์ เอ้าพี่เขาโบกมือเรียกเราซะด้วย เธอก็เลยเดินไปรับออเดอร์ฮะ เดินไปเสร็จปุ๊บก็เอาเมนูไปให้อ่ะคุณพี่เดี๋ยวคุณพี่เลือกเลยอยากทานอะไรก็ติ๊กเอาไว้ นะครับแล้วเธอก็เดินกลับไปธุระหลังร้าน กลับไปฮะพอกลับมาอีกทีเอ้า บนโต๊ะผู้หญิงคนนั้น ทำไมเพื่อนๆไม่เอาน้ำไปให้อะ
อืม
เป็นพนักงานคุณเอาน้ำไปให้เขา
อาให้ดื่มน้ำก่อนรอก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีใครสนใจก็มองไปที่โต๊ะเอ้าพี่ผู้หญิงเขาก็ชี้ฮะ
อืม
เอาน้ำเก๊กฮวย
อืม
เธอก็เลยเดินไปเอาเก๊กฮวยเอามาให้ครับ เอามาให้เสร็จปั๊บเธอก็เดินกลับมาทำธุระต่อรอให้เขาเลือกเมนูเนาะเลือกไปเลือกมาเลือกไปเลือกมา
อื ม
เธอก็มองมอง ไม่เพื่อนไม่เข้าไปรับออเดอร์สักที
อืม
ไม่เข้าใจนะ
ทำไมไม่มีใครสนใจลูกค้าคนนี้เลยเนาะ
ทำไมอ่ะ อ้าวเดินไปรับเองก็ได้ก็รับออเดอร์มา เส้นเล็กน้ำโอเคเธอก็เดินกลับมาเดินกลับมามาลวก
อืม
มาทำเส้นเล็กน้ำให้ ทำเสร็จปุ๊บก็ไปเสิร์ฟเสิร์ฟเสร็จปั๊บก็กลับมาทำธุระ นะฮะ มองไปทีอ้าว เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
กินอิ่มแล้วลุกไปเลยเหรอ
เพิ่งเสิร์ฟ
อ้าวไม่เขาไม่กินเหรอแล้วหายไปไหนเข้าห้องน้ำเหรอ
นี่ขนลุกเลยเธอบอกเฮ้ยหรือเข้าห้องน้ำแต่เธอกลัวเส้นจะอืดอ่ะ
อาค่ะ
เธอก็อยู่รอสักพักคุณผู้ชมเขายังไม่มาอ่ะ
ค่ะ
ไปตามในห้องน้ำอ่ะ ไม่มีคนครับ
อืม อ้าว
กลับมาถามเพื่อนเธอเห็นไหมพี่โต๊ะนี้ไปไหนเดี๋ยวเส้นมันอืด เพื่อนตอบว่า ฉันเห็นเธออ่ะเดินไปที่โต๊ะนี้ แล้วเธอไปคุยกับใครก็ไม่รู้
อ้าว
ที่โต๊ะไม่มีคนนะ
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
เธอเอาน้ำไปเสิร์ฟใคร
อ้าว
เธอเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้ใคร
ดูกล้องวงจรปิดต้องดู
เธอบอกว่าเธอไปหาเจ้าของร้านครับพี่ หนูขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยนะ จริงเหรอเพื่อนมันแกล้งหรือเปล่า นี่คือภาพที่เกิดขึ้นครับ
อืม
เอาผู้ชมดูภาพเอานะเนี่ยฮะ เนี่ยครับเอาเมนูไปให้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมวางไว้แล้วเห็นไหม
อืม
มองลูกค้า ดูแลตลอดล่ะก็เข้าใจว่าเพื่อนน่าจะยุ่งอะนะฮะ เพราะว่าลูกค้าในร้านก็เยอะเนี่ยครับ เดินผ่านเห็นไหม
อุ๊ย
รับออเดอร์เห็นเปล่า
คุยคนเดียว
เห็นเปล่า เนี่ยฮะเอาก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟ เฮ้ย งงไหม เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชมฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เนี่ยฮะ มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมผู้หญิงคนนี้เห็นอยู่คนเดียว แล้วเห็นเป็นเรื่องเป็นราวฮะ ตั้งแต่สั่งน้ำเก๊กฮวยสั่งก๋วยเตี๋ยวเอาปากกามาติ๊กเมนูจนมาขอดูกล้องวงจรปิดจากเจ้าของร้านสุดท้ายกลับไปเช็คไอ้เมนูฮะที่ลูกค้าติ๊กอะ เฮ้ยกันนี่ไงก็ลูกค้าติ๊กมาในเมนูนี้ ไม่มีปากกาอะไรติ๊กอยู่ในกระดาษนั้นแม้แต่นิดเดียวครับ
อ้าว แต่ดูตามภาพอ่ะน้องเขาก็ เหมือนกับทำให้ลูกค้าจริงๆอ่ะ
เหมือนมีคนจริงๆอยู่ตรงนั้น
ใช่ลักษณะการกระทำเอาการเอาน้ำไปเสิร์ฟการแบบไปจดออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหม
ใช่
เห็นไหม
จะบอกว่า
นอบน้อมมีพูดคุยมีอะไรเห็นไหม
น้องทำการแสดงทำคอนเทนต์มันก็ไม่น่าจะใช่นะ
แปลกไหมอ่ะ แปลกไหมผู้ชม
แปลก
ไปถามน้องครับ
ไม่ว่าแปลก
น้องเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมน้องบอกส่วนตัวนะพี่หนูเคยได้แบบมีเสียงเสริงอะไรมาอะไรอย่างนี้บ้างเหมือนแบบเป็นคนมีสัมผัสอะไรนิดๆหน่อยๆ
อื ม อืม
แต่ไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนขนาดนี้ น้องก็บอกว่าอ่ะหนูก็คิดซะว่าเขามาขอบุญหนู แล้วหนูก็ทำก๋วยเตี๋ยวมาให้เขาก็เหมือนหนูได้ทำบุญหนูคิดอย่างนี้แล้วกัน
อืม อ่ะก็จริงก็จริง
เพราะว่าก็คาดว่าน้องคงเป็นคนจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวชามนั้นแหละ
อืม
นะฮะ
เอ้ยแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
แปลกไหม
กี่โมงอะไรยังไง
คุณจะเอาตัวเลขนี่คุณพูดอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่คือจะมองว่า
คุณเนี่ยนะคุณมิวนะหลังๆนะคุณนะ
<laughs> ไม่มิวสงสัยว่าตอนกลางคืนหรือเปล่าดึกดึก
บ่ายสองกลางคืนไหมล่ะ กลางวันทุ่งโท่งอ่ะดูสว่างโล่งโจ้งอ่ะ
โอ้ทำไมแล้วทำไมเขามากลางวันอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเป็นเรื่องลี้ลับอุ้ยมาบ่ายสองเลยเหรอ
บ่ายสอง
โอ
แล้วก็วันหว้ยออกด้วย
โห
16กันยา
อืม
ตอนเราเข้ารายการเมื่อวันที่16มาตอนนั้นแหละ
อ๋อ อุ้ยวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่16ปะ
มิ้วหลังๆมิ้วไปแนวนี้แล้วนะ ลูกกระตามิ้วเนี่ยนะเบิกโพรงนะ
ไม่ มิวไม่ ออกตัวก่อนไม่เคยซื้อแต่ชอบ <laughs> มันสนุกดีมันลุ้นว่าแบบจะออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมไม่รู้นะแล้วแต่จะคิดกันนะครับวันนั้นเธอบอกมันเป็นวันโกนด้วยวันพระใหญ่
อ๋อ แล้วร้านบ้านเลขที่มีไหม
ไม่ต้อง <laughs> พอแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วใช่ป่ะคะ
พอแล้ว
ก็นึกว่าเรื่องแบบนี้
เราอยู่ๆเราก็ละเอียดขึ้นมามิวอ่ะ
พี่ก๊อฟจะต้องปิดท้ายด้วยอะไรแบบนี้ไง
ย้ำอีกครั้งนะฮะ ต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชม
ใช่ใช่ใช่
ความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะ
นะคะ
เราก็เล่าให้ตามข่าวที่มันเกิดขึ้น
อืม
เพราะถ้าถามผมอ่ะผมว่ามันแปลกดี
ค่ะ
มันแปลกดีที่แบบว่า อย่างที่มิววิเคราะห์เมื่อกี้เนาะ
อืม
คือทำไมมันดูเป็นธรรมชาติจังเลย
ใช่
มันดูจริงจังเหมือนเป็นการบริการใครคนหนึ่งจริงๆมันแปลกดี
มันก็มีเรื่องราวแปลกๆอะไรแบบนี้แหละเกิดขึ้นในสังคมเนาะ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแต่เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักใจฟูซึ่งเราอยากจะนำเสนอเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกๆวันนะคะเป็นเรื่องราวของทหารเกณฑ์
ครับ ครับ
ซึ่งเวลาทหารเขาอยู่ต่างจังหวัดอะเนาะแล้วก็ต้องไปฝึกทหารในนอกพื้นที่ก็จะมีช่วงบางวันที่จะให้พ่อแม่ให้ญาติให้แฟนมาเยี่ยมใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทหารเกณฑ์ทุกคนจะมีคนในครอบครัวมาเยี่ยม
ครับ จริง
นะคนที่ไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติมาเยี่ยมก็น่าเห็นใจนะ
บางบ้านก็เขาอยู่ไกลมาก
อยู่ไกลเดินทางลำบากบ้านนี้น่ารักมากเลยอะไปเยี่ยมลูกหลานของตัวเองอะแล้วก็เอาป้ายไปเลยว่าทหารเกณฑ์คนไหน ที่ไม่ได้มีใครมาเยี่ยม
อืม
มาเลยมาหาพ่อกับแม่ยินดีรับลูกเพิ่มมากินข้าวด้วยกันนะ
โอ้ โอ้น่ารักมาก
น่ารักมากจริงพี่ก๊อฟมีผู้ใช้
ครับครับ
Facebook โพสต์เอาไว้อะค่ะถือป้ายแบบนี้เลยค่ะญาติใครไม่มาพ่อแม่ใครไม่มามาหาพ่อกับแม่ยินดีรับลูกเพิ่มมากินข้าวกับพ่อแม่นะ
เออ
เมื่อ 26 สิงหาคมค่ะไปเยี่ยมลูกชายแล้วก็รู้มาว่าทหารเกณฑ์ส่วนใหญ่ก็ญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ
อืม ครับ
ก็เลยทำเผื่อ
เออ
เพื่อนลูก อาหารขนมจีนข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างเครื่องดื่มพร้อมเลยค่ะ
ครับ
เพื่อนลูกก็เหมือนลูกเรา เรื่องราวน่ารักน่ารักนี้เกิดขึ้นที่กองร้อยบริการศูนย์สงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะคือคุณโต้งบอกว่าก็ทำไปเผื่อทำแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะก็คือไปชูป้ายแบบนี้ด้วยก็กะว่าให้เพื่อนๆลูกหรือว่าทหารเกณฑ์ที่อยู่ในค่ายเดียวกันน่ะถ้าไม่ได้มีใครมาเยี่ยมก็มายินดีให้มากินด้วยกันสนุกสนานด้วยกันมีบรรยากาศอบอุ่นด้วยกันเพราะเห็นใจอยากจะฮิวใจทหารเกณฑ์ที่อยู่ในค่ายคนอื่นๆด้วยค่ะ
อืม ฮะ เออ ใจฟูจริงๆนะเจอแบบนี้นะทั้งคนให้คนรับเลยนะ
น่ารักมาก ใช่
เป็นเราแบบรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ญาติมาไม่ได้มันไกลเหลือเกินอย่างเงี้ยเนาะแล้วเห็นป้ายแบบนี้แบบ โอ้มันมีความสุขอะ
จริงค่ะน่ารักมากจริง
รีบเดินเข้าไปหาแน่นอน
<laughs> อ่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนะครับเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะการนำมาใช้ในเชิงธุรกิจเพื่อวิเคราะห์และกำหนดกลยุทธ์ทางการแข่งขันแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังตามมาก็คือการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเพราะจะส่งผลกระทบครับด้านความปลอดภัยของประชาชนครับ
ซึ่งทางททท.นะคะก็ได้เร่งสร้างความเข้าใจกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลอย่างถูกต้องโดยจัดประชุมชี้แจงแนวทางการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในบริบทของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวขึ้นเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดประชุมชี้แจงแนวทางการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในบริบทของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวณโรงแรมโอกุระเพรสทีจกรุงเทพค่ะเพื่อสร้างความตระหนักของผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยถึงแนวทางปฏิบัติตามหลักกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้เชี่ยวชาญด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งได้รับเกียรติจากนายธีรศิลป์เทเพนรองผู้ว่าการด้านดิจิทัลวิจัยและพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดงานนะคะโดยนายธีรศิลป์ได้กล่าวว่าเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ประเทศไทยได้มีการประกาศบังคับใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเต็มรูปแบบซึ่งในปัจจุบันททท.พบว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยส่วนใหญ่ยังขาดความตระหนักรู้และเข้าใจถึงแนวทางการปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้ได้รับบทลงโทษตามกฎหมายและอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศได้ค่ะ
การประชุมชี้แจงแนวทางการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในบริบทของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับ ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคล ทั้งจากภาครัฐและเอกชน มาร่วมบอกเล่าประสบการณ์ และมุมมองต่อกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รวมถึงปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติตามกฎหมายแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และข้อควรระวังที่ผู้ประกอบอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ต้องเตรียมพร้อมรับมือครับ รวมไปถึงคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงจากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ตลอดจนนำเสนอแนวทางการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกอบอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และเปิดคลินิกให้คำปรึกษาการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของตนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวไทย และช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ
จะเริ่มมีการบังคับใช้อย่างจริงจังในเรื่องของกฎหมายที่เราเรียกว่าตัวย่อว่า PDPA ล่ะครับที่เป็นของไทยเอง อันนี้ยังไม่นับกฎหมายคุ้มครองส่วนบุคคล ของต่างประเทศนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีลักษณะของการข้ามแดนมาบังคับใช้ ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นสำคัญอีกนะครับ ที่เกิดมาก่อนเพื่อนก็คือจากสหภาพยุโรปนะครับ หรือที่เราเรียกว่า GDPR ตอนนี้เนี่ยของจีนก็เริ่มบังคับใช้แล้ว บราซิลเริ่มบังคับใช้แล้ว ออสเตรเลียเริ่มบังคับใช้แล้ว สหรัฐอเมริกาเริ่มบังคับใช้แล้ว การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่จะต้องดีลหรือว่าจะต้องเข้าไปติดต่อทางธุรกรรม กับลูกค้าที่อยู่ในประเทศต่างๆที่ผมพูดถึงรวมทั้งลูกค้าคนไทยเราเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นสิ่งที่จะต้องมีความรู้ล่ะครับ เพื่อในการทำธุรกิจ ที่ราบรื่นนะครับ
เอาละฮะ
อืมค่ะ
ถือว่าเป็นประโยชน์เนาะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ
นะครับ
ช่วงหน้ากลับมาแซ่บทูเดย์กันต่อค่ะ